สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง วัสดุในการ ใช้ตอนกิ่งมะนาวนะครับ วัสดุที่ส่วนใหญ่คนมักนิยมก็คือขุยมะพร้าวนะครับ ครั้งที่แล้วผมก็เคยแนะนำเรื่องการใช้ แกลบดำไปแล้วนะครับแต่ว่ามันก็ยังมีอีกสองสามอย่างนะครับที่ผมลองดูแล้วก็ใช้ได้ผลนะครับ ก็จะเหมาะกับสำหรับท่านที่ หาวัสดุเหล่านั้นไม่ได้นะครับ สิ่งที่จะนำมา ทำได้อีกสองอย่างก็คือ ดินนะครับดินที่เป็นถุงนะครับที่เขามีขายตามร้าน ขายต้นไม้นะครับแล้วก็อย่างที่สองก็คือทรายทรายหยาบครับสองอย่างก็สามารถนำมาทำเป็นวัสดุเพาะได้นะครับ หากเราหาอย่างอื่นไม่ได้โดยเฉพาะท่านที่ทำเพื่อแบบ ใช้ภายใน บ้านของตัวเองหรือขยายพันธุ์เพื่อใช้เองนะครับก็ไม่ต้องไปหาสิ่งที่มันหายาก ก็ ดินนะดินผสมที่มีขายตาม ร้านขายต้นไม้ ก็หาได้สะดวกหรือทรายนะครับทรายหยาบบางบ้านอาจจะมีก็ใช้ได้นะครับแล้ว เดี๋ยวผมจะพาไปดูให้เห็นใกล้ๆนะครับว่า มันเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับตุ้มนี้นะครับก็เป็นตุ้มที่ใช้ดินกระถางนะครับซึ่งเป็นดินที่ ซื้อมาจากร้านขายพวกต้นไม้นะครับ ก็นำมาใช้ได้ดีนะครับดูรากนะครับ ก็ออกได้ดี เลยทีเดียวนะครับ สำหรับ ตุ้มนี้ก็เป็นตุ้มที่ ใช้วัสดุก็คือทราย ทรายหยาบนะครับ ดูนะครับรากก็เกิดได้ดียาว ไม่แพ้กับใช้พวกขุยมะพร้าวหรือแกลบดำเลยทีเดียว นะครับ ก็จะเห็นว่าผมก็ ตอนไปพร้อมกับ ที่ใช้ดินนะครับดินที่ซื้อมานะครับก็วันเดียวกัน รากก็จะออกเหมือนกันโดยใช้น้ำยาที่ ผสมขึ้นมาเองคือน้ำยาเร่งรากนะครับ สายนะครับก็ ค่อนข้างจะมีปัญหานิดนึงมันหนักนะครับ ถ้าตอนกิ่งใน กิ่งที่เป็นกิ่งตั้งฉากหรือกิ่งกระโดงนะครับมันจะมีน้ำหนักพอสมควร ต้องรัดให้แน่นนะครับไม่งั้นมันจะรูดลงมานะครับแต่ถ้าเป็นกิ่งแนวนอนก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ